กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม Apz นะฮะวันนี้ก็มีความสงสัยนะครับว่าเจ้าบอลไฟฟ้าที่ผมเคยทำคลิปไปครั้งก่อนนะทำงานได้ยังไงนะครับก็ด้วยความอยากรู้อยากเห็นนะก็งัดแงะมันออกมาดูนะเผื่อจะได้ทำเองบ้างนะครับเพราะว่าไปซื้อเขาก็ราคาหลายร้อยบาทอยู่เหมือนกันหลักๆก็เท่าที่เห็นนะครับก็มีเจ้าตัววาล์วปิดเปิดของตัวบอลไฟฟ้าสวมเข้ากับมอเตอร์นะผมก็เลยนึกสงสัยนะครับแล้วมันจะทำงานปิดเปิดได้ยังไงนะก็เดี๋ยวจะลื้อดูภายในนะครับว่าเขาทำวงจรไว้แบบไหน เมื่อเปิดออกมาดูนะฮะก็พบว่ามีเจ้าตัวมอเตอร์ซิงโครนัสหนึ่งตัวนะครับหมุนประมาณสี่รอบต่อนาทีนะแปะไว้อยู่ด้านบนที่แกนของเจ้าตัวมอเตอร์ซิงโครนัสนะครับก็จะมีพลาสติกซึ่งมันทำเป็นรูปทรงกระบอกเว้าและพอผมลองหมุนเจ้าตัวแกนของมอเตอร์นะครับพร้อมกับพลาสติกเนี่ยก็พบได้ว่าส่วนที่เว้าเนี่ยก็คือจะเป็นการเลี่ยงปุ่มเจ้าตัว limit switch ทางหนึ่งนะครับแล้วก็พอมันเคลื่อนที่จบมันก็จะไปเจอส่วนที่ไม่เว้าก็จะไปกด limit switch อีกครั้งหนึ่งทำให้สามารถทำการปิดเปิดของเจ้าตัววาล์วน้ำได้และผมลองหมุนเจ้าตัววาล์วน้ำเนี่ยก็คือหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานั่นก็คือมันก็คือหมุนไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าเอา limit switch เนี่ยมาจับเท่านั้นเองให้ตรงกับรูที่การเปิดน้ำอย่างนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมก็คงจะทำเองนะครับเพราะว่าไปสั่งซื้อเขาก็ราคาแพงนะก็เลยเอามาแบ่งปันให้ดูนะครับเผื่อใครที่อยากรู้ว่ามันทำงานยังไงนะจะได้เอาไปดัดแปลงได้นะครับก็เพื่อนท่านใดชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ